ครับ รายการต่อไปพบกับเกษตรติดจอครับ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของท่านผู้ชมทุกๆครอบครัวครับนั่นก็คือรายการของเรารายการเกษตรติดจอเป็นรายการที่ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรไทยนั้นหันมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์พร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับด้วยการใช้สารที่เป็นอินทรีย์ 100% เช่นสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยครับสำหรับในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่ไหนนั้นสุดยอดครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจำคุณปู่ได้ไหมฮะที่อายุ80กว่าแล้วคุณผู้ชมจบปริญญาตรีแล้วท่านเป็นทหารเก่าครับแล้วปัจจุบันนี้กำลังจะจบปริญญาโท สุดยอดไหมฮะท่านผู้ชมครับการศึกษา ไม่ได้ทำให้คนนั้นสายเกินแก้ครับอายุเท่าไหร่ก็เรียนได้แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปดูว่าคุณปู่ ยังใช้พลัดร้อยของเราอยู่ไหมผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีไปดูคุณปู่กันครับว่าท่านยังแข็งแรงอยู่ไหมแล้วก็ปัจจุบันนี้ทำอะไรแล้วบ้างแล้วก็หลังจากนั้นผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่ร้าน PS การเกษตรครับอยู่ที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยไม่ว่าอยู่ที่อำเภอบ้านผืออำเภอน้ำโสมหรือจังหวัดเลยที่อำเภอใกล้เคียงกับน้ำโสมก็ไปหาซื้อพลัดร้อยกันได้ที่ร้าน PS การเกษตรครับอยู่ตัวอำเภอน้ำโสมเลยแล้วก็เฮียตอบรับขนาดไหนก็คือเฮียบรรศักดิ์ครับมีผลตอบรับจากการใช้พลัดร้อยขนาดไหนแล้วบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันพร้อมๆกับอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดประชุมครับคุณผู้ชม ที่ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมปัจจุบันนี้ก็คือการจัดประชุมคือจริงๆแล้วธุรกิจของบริษัทมิลเลนเนียมพลัสจำกัดของเราหรือพลัดร้อยผมบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ธุรกิจขายตรง ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายไม่มีการซื้อแล้วต้องได้หัวคิวตรงนั้นต้องได้หัวคิวตรงนี้ไม่ใช่นะครับแล้วการจัดประชุม ผมจะจัดเพียงคนเดียวเท่านั้นทั้งประเทศ ถ้าไปจัดประชุมแล้วมีพัดร้อยตั้งแล้วไม่ใช่ตัวผมไปโชว์ตัวจริงๆไม่ต้องฟังครับคุณผู้ชมไม่ใช่ของจริงนอกเสียจากว่าผมเนี่ยได้อนุญาต เป็นนะครับกิจจลักษณะเท่านั้นแต่การประชุมในวันนั้นนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปดูบรรยากาศกันแล้วกันเป็นการประชุมกลุ่มย่อยเพื่ออะไรฮะคุณผู้ชมครับเพื่อให้รายละเอียดของผลิตภัณฑ์พลัดร้อยมีที่มาที่ไปอย่างไรใครเป็นเจ้าของและคุณสมบัติเด่นของพลัดร้อยไปช่วยอะไรกับต้นพืชของท่านได้จับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมฮะสำหรับเคสในวันนี้มีทั้งคุณปู่มีทั้งเจ้าของร้านที่จังหวัดอุดรธานีและการจัดประชุมบรรยากาศโดยรวมจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับคุณผู้ชมจำเคสของคุณปู่ได้ไหมฮะเคสมันสำปะหลังนะฮะวันนี้ผมมาที่บ้านคุณปู่ <laughs> นะฮะได้ยินเสียงนู่นแล้วนะฮะแข็งแรงมากครับเคสมันสำปะหลังคุณลุงกุหลาบพาเรามาที่นี่นะฮะมาเยี่ยมดูคุณลุงอีกทีนึงพัดร้อยตามไปเลยครับ
เจ้าของพัดร้อย
สวัสดีครับคุณปู่ โอ้โห คิดถึงคุณปู่จังเลย คิดถึงยังเหมือนเดิมเลยคุณปู่
ไม่เหมือน
ทำไมอ่ะ
แก่ขึ้น
อุ้ยหล่อเหมือนเดิมอ่ะปู่อ่ะ
เลย
ไม่หยุดเลยอ่ะไม่หยุดเลย
โอ้ ใช่เดี๋ยว นัดกับรถไถเขาไว้
เหรอ ทำอะไรอ่ะ
ก็ยังไม่มา
เหรอ
จะปลูกมะละกอกับปลูกพริก
อุ้ย
นี่เขาไม่ชอบปลูกมะละกอเนี่ย
เหรอเอาแล้วที่เราถ่ายมันสำปะหลังกัน
เลิกไปแล้ว
ตอนนั้น เลิกไปแล้วใช่ไหม
เลิกไปแล้ว
เลิกไปแล้ว
ได้ก็ผลสมควร
พอสมควรใช่ไหมปู่แล้วตอนนี้แบ่ง
อะไร
<coughs> แบ่งให้เขาเช่าไปกี่ไร่แล้วเนี่ยน้องปู่
ไอ้นี่ใช่ไป18 ไร่
18 ไร่ปล่อยไปแล้วใช่ไหมให้เขาเช่าเนาะ
ฮะ ใช่
ไร่เท่าไหร่ไร่ละ500ไร่ละเท่าไหร่
1,400ครับ
โอ้ 1,400เหรอ
ฮะ
โอ้ 1,400ต่อไร่นะ
ฮะต่อไร่
ต่อปี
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 ให้เช่า2 ปี
ครับให้เช่า2 ปีไปเลย
ฮะ ก็จะได้มาผ่อนรถไถมา
จะได้มาเอ้าคุณปู่ซื้อรถไถอีกเหรอ
โอ้ยพูดอยู่
ก็ไอ้ขันเก่าแหละมันเสียอยู่เรื่อยอ่ะ
อ๋อ เหรอ โอ้ปู่ไม่หยุดเลยอ่ะเห็นนั่งอยู่นู่นเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะปู่
มันเสียอยู่เรื่อยมัน ถางหญ้าขมิ้นเนี่ยผมถางคนเดียวเนี่ย
อ๋อถางหญ้า อ๋อขมิ้นใช่ไหม
ฮะ นี่ปลูกขมิ้นไป4 ไร่ 2 งาน
ขมิ้นใช่ไหม
ฮะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยปู่
ไอ้นี่อะไร หญ้าปักกิ่ง
หญ้าปักกิ่ง
จ้ะ
เอามาทำอะไรครับ
อ๋อ
กิโลละ240 บาทแท่ง
เอาไปทำอะไร
แห้งนะ
ไปส่งอภัยภูเบศร
สมุนไพร อภัยภูเบศรใช่ไหมเป็นสมุนไพร
ต่อไปผมจะทำสมุนไพรให้หมด
สวนสมุนไพรเลยนะปู่นะ
ติ ฮะใช่ มีขมิ้น
ครับ
แล้วก็
ฮะ
ไอ้นี่
อันนี้คือ ไพรปะหรืออะไรไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรเขาเรียกอะไร
ไอ้
กระตือ
หัวไม่ใช่หัวเดียวอะไอ้ที่เขาชักมดลูก
วันทักมดลูก
ว่านชักมดลูก
ใช่
วันทรโรด
โอ้นี่อะไรเนี่ยปู่นี่เนี่ย
ไอ้นี่พญายอ
อ๋อเหรอ
ปลูกไว้200ก็กำลังจะ
ปลูกไว้ 200 ต้นเหรอครับ
ฮะ200 ต้นแถวนึงเลยจัด
โอ้นี่พญายอ
ต่อไปผมจะทำตรงเนี้ย7 ไร่พอ
ฮะ เหรอปู่
ลดเหลือ7 ไร่พอ
รถปู่ไม่ไหวแล้วปู่ทำเยอะเกินไป
ใช่ ก็นั่นน่ะสิ ก็ให้เขาเช่าให้หมดเราจะได้เอาตังค์มาลงทุน
ครับ
ก็คิดว่าปีหน้า
ครับ
เดือนพฤศจิกาเนี่ยผมให้เขาเช่าอีก30 ไร่ผมจะได้
ครับ
เงินอีกมาลงทุนแล้วก็ใช้หนี้ค่ารถไถ
ครับก็น่าจะหลุดละ
ฮะหลุดละ ฮะ
แล้วเป็นไงบ้างอะผมยังเห็นขวดพัดร้อยผมตั้งอยู่เลยอะคุณปู
นั่นน่ะทีก็
ใช้อยู่ไหมเนี่ย
ช่วยใช้ก็ชุบไอ้หัวนี่แหละ
ใช้ใช่ไหม อ๋อชุบหัวเลยเหรอ
ชุบหัวเลย
ชุบหัวไอ้ที่ปลูกรุ่นน่ะนะ
ใช่ขมิ้นนี่นะ
อ๋อขมิ้นนี่นะ
ฮะ
เขียวดีจังเลยอะปู่
ก็ อันนี้
อืม
เราทำหญ้าได้เร็ว
ครับ
นะเราเพิ่งปลูกมาเดือนกรกฎานี่เอง
อืม ฮะ
กรกฎาสิงหา2
อืม
เดือน
อืมอืมอืม
นะ
อืม
ได้ขนาดนี้
ได้ขนาดนี้จริงๆแล้วคือถ้าเรา
นะ ไอ้นี่เป็นขมิ้นขาว
ครับ ถ้าเราไม่เอาหญ้าเขาไม่ทันนี่ก็จบเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่อันนี้เราเริ่มต้นหญ้าตรงนี้ไง
อืม อืม
พญายอนี่ก็200 กว่า250นะ
โลหนึ่งใช่ไหม
กิโลฮะ
อืมเอ๊ะกี่ปี
ไอ้นี่ก็
<coughs> กี่ปีถึงเก็บได้นะครับ
ตั้งแต่ปลูกมันก็ถ้าเราปลูกกิ่งชำนะมันก็6
ฮะ
เดือน
อ๋อเหรอ
อ่ะ แล้วก็
อืมงามมากเลยอ่ะ
จะตัดทุก2 เดือน
อืม
ทีนี้2 เดือนตัดที
ครับ อืม
เราก็ตัดทยอยไปเรื่อย
ฮะฮะ
ไม่รู้จักจบ
อืมอืมอืมอ๋อทยอยตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆขายไปเรื่อย
วันละสัก10 กิโลได้กิโลหนึ่ง250แล้ว
ๆอ่ะ
ชั่วโมงกว่าๆ
ครับ
แล้วก็ไปตากแห้ง
ไปตากแห้งอืมี่
น ทำไว้แล้วเนี่ย จะทำโรง
อืมฮึ อ๋อนี่เหรอ
ตาก
ทำโรงตากตรงนี้เลย
ฮะ
อ๋อ อืมคุณปู่นี่ได้โทรหาผมอยู่ประมาณรอบนึงมั้งเนาะได้คุยกันเนาะ
ใช่เราสองรอบไม่รู้อ่ะ
รอบนึงสองรอบเนาะนะฮะได้มีโอกาสมาที่เมืองกาญนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็ เซอร์ไพรส์คุณปู่โดยที่เราตั้งกล้องกันแบบลักษณะว่าคุณปู่ไม่ได้ตั้งตัวเลย
อ่าฮะ
เนาะนะฮะคิดถึงคุณปู่มากตั้งแต่สมัยนู่นเลยเนาะที่ลุงมาลุงหลับเนาะบุกเบิกเลย
ใช่ บุกเบิก คือ
อืม
ไอ้มันสำปะหลังเนี่ย
ครับ
ว่าจะปลูกเหมือนกัน
อืม
ปลูกมันไร่เดียว
ครับ
พอไร่ละ 2 ไร่พอละ
พอละ พอละเนาะ
ในพื้นที่ตรงเนี้ย
ครับอืม เราทำคนเดียวนี่นะ
ทำคนเดียว
โอ้ ผมก็นึกอยู่แล้วเราคุณปู่ต้องทำคนเดียวแน่เลย
ไอ้นี่สัก 3-4 ไร่
อืม
ไอ้ มันสัก2 ไร่
อืม
แล้วก็ไอ้พวก
ครับ
เบ็ดเตล็ด
ครับอืม อันนี้นี่สวยนะคุณปู่เนาะ
ฮะ
อันนี้พัดร้อยนี่ลุงปู่ใช้ยังไงบ้างไอ้ตัวนี้
ก็ ฉีดไปหนหนึ่งแล้ว
ฉีดไปหนหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ทีนี้ว่า
อืม
ที่เราขาดเพราะเราไม่ได้ให้น้ำ
อ๋อครับมันแรง
มันถูกแล้ง
จริงๆนี่ที่เหมืองปือบ่อพลอยกาญจนบุรีนี่ฝนไม่ตกเลยนะ ฝนไม่ค่อยตกมันแรงเนาะนะฮะ
ฮะ ก็เริ่มมาแล้ว
เริ่มลงละ2-3วันก่อนเริ่มลงละ
เพราะว่าตามสถิติผม
อืม
บันทึกไว้มัน ตั้งแต่วันที่5เป็นต้นไป5 กันยา
ครับ ครับ ฮะฮะ
ก็จะไปหมดเอาเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกายนอืม อืมนะฮะ เขาบอกว่าอายุขนาดนี้ยังทำขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไปยืนยันอีกที
เออยืนยันอีกทีนึงคุณปู่อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับลุงไหมเออคุณปู่ไหมครับคนก็คิดถึงคุณปู่เยอะเลยอ่ะ
ก็
อืม
มีอะไรที่จะให้ผมช่วยได้
อืม
มาเลย
มาเลยเนาะ
เพราะว่าตอนนี้ผมว่างแล้ว
ครับ
ไม่ต้องเรียนหนังสือ
อืม ครับ
ไม่ต้อง มันจบแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็ ไม่มี หลายๆอย่างที่เราจะ
ครับ
ควรจะทำที่
ฮะ
ทำให้ไม่จนนะ
ครับผมมีหลายอย่างเนาะ
และ อีกประการหนึ่งผมอยากจะตั้งโครงการสักโครงการหนึ่ง
อืม
เป็นโครงการที่ รับคนที่ไม่มีเงินไม่มีทองที่
อืม
ไม่มีที่ดินอะไรเนี่ยไม่มีที่ทำกินอะไรเนี่ย
อืม อืมอืม
ผมจะให้ทำขมิ้นคนละไร่
อ๋อ อ๋อเหรอโอ้
ครึ่งไร่ คนละไร่ครึ่งไร่ไป
ครับ
แล้วก็มาช่วยงานกันเ
มาช่วยงานกันมาเป็นลูกมือช่วยกัน
ป็นชมรม
เป็นชมรมร่วมกันอืม
จะทำไอ้พวกอาชีพรายวันพวก
อืม
สมุนไพรเนี่ย
อืม
เดี๋ยว ไอ้เขามีอยู่3ตัวพญายอ
ครับ แล้วก็
แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็
ฮะ
อัญชัน
อัญชัน
ถ้าผมได้วันละ3 กิโลนี่ผมก็ได้วันละ700
ครับ
กว่าบาทแล้ว
โอ้โหตกวันหนึ่ง700กว่าบาทคุณผู้ชมนะฮะก็ยิ้มแล้วนะทีนี้นะ
แต่ถ้าให้คนทำคนละครึ่งไร่แล้ว
ก็โอเคละได้ละนะฮะ
มันก็ได้ แล้ว ไอ้เจ้าขมิ้นเนี่ย
ครับ
ตามที่ทำวิทยานิพนธ์
อืม
เขาทำได้เพียง2 ตันครึ่งถึง3 ตัน
ครับ
แต่ของผม
อืม
ปลูกได้3 กิโลครึ่งต่อกอ
3 กิโลต่อกอ
ครับเฉลี่ยแล้วทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
7,000 ต้น 5,000 ต้น
คูณเข้าไป
คูณเข้าไป
โอ้โห
10 ตันนะฮะ
10 เป็น10 ตันเลยนะคุณปู่ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
จากไรละเท่าไหร่ตัน
จากไร่ละไม่กี่ตันเองฮะ ดูนี่
ทีนี้ว่าผมขาดอย่างเดียวละขาดคนงานเท่านั้นเนี่ย
ครับ ขาดคนงานมาช่วยเนาะนะฮะสิ่งที่มาช่วยแล้วคุณผู้ชมสิ่งที่ช่วยก็คือนี่เลยนะฮะตัวช่วยของคุณปู่เลย ยังมีหลักฐานอยู่เลยเนี่ยฮะเนี่ย ตัวช่วยอย่างดีเลยนะฮะอ่ะวันนี้
ก็จะปรับใหม่ปลูกเฉพาะไอ้งานง่ายๆทำไอ้
ครับ ครับเอาง่ายๆเนาะเบาๆ
เอาง่ายๆ
เอาเบาๆ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีครับมาทำความรู้จักเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่าจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่พลัดร้อยของเราเนี่ยนะฮะเติบโตอย่างมหาศาลเลยทีเดียวฮะที่นี่คือร้าน PS การเกษตรฮะเจ้าของร้านอยู่ข้างๆผมแล้วเดี๋ยวไปทำความรู้จักเจ้าของร้านกันนะฮะว่าท่านเองมีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้างที่จะบริการพลัดร้อยกับพี่น้องเกษตรกรในเขตอำเภอน้ำโสมตรงนี้บ้างนะครับสวัสดีครับเฮียครับ สวัสดีครับอันนี้คือเฮีย
พรศักดิ์อะ
พรศักดิ์นะครับเฮียครับ
ร้านพีเอส
ร้าน PS การเกษตรนะฮะเฮียครับนะฮะจริงๆแล้วเรียนเฮียนิดนึงว่าเฮียเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายพลัดร้อยเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเฮียเนาะ
ครับผม ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทเลยมั้ง
ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทเลยทีนี้เนี่ยเรื่องสื่อเนี่ย
4-5 ปีแล้วนะ
4-5 ปี4 ปีกว่าก็ยังมาปีที่5นะผู้ชมฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยไม่ได้เดินทางมาเลยเฮียเนาะบางทีเนี่ยก็ภารกิจยุ่งแยะมากมายเลยนะฮะเยอะเลยเหลือเกินทีนี้ผลตอบรับที่ร้าน
ครับ
PS การเกษตรที่อำเภอน้ำโสมเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็ดีมากเลยอะ
อืม ส่วนมากพื้นที่แถวนี้เขาจะปลูกอะไรกันบ้างครับเนี่ย
มีทุกพืชเลยตอนนี้
ทุกพืชเลยเนาะมีผักมีอ้อย
มีผักมีอ้อยมีมันสำปะหลัง
นะฮะมีนาข้าว มันสำปะหลังเนาะ
ยางพารา
ครับก็คงจะมีพี่น้องเกษตรกรที่นี่เนี่ยได้เอาพัดร้อยของเราไปใช้เนี่ยก็เยอะเลย
ก็ ครับ
ก็ขายมากว่า4 ปีแล้วคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าเผอิญผมและทีมงานเนี่ยนะฮะได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ได้มาประชาสัมพันธ์นะฮะให้พี่น้องเกษตรกรที่นี่ได้รับรู้กันว่าที่นี่มีจำหน่ายพัดร้อยแล้วนานแล้วด้วยเผอิญเนี่ยไม่สื่อเรามาไม่ถึงคุณผู้ชมนะแต่ตอนนี้สื่อถึงแล้วนอกจากที่ร้าน PS การเกษตรแล้วมีที่ไหนบ้างไหมครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ของน้ำสมเองครับเนี่ยครับ
ก็มีอยู่หลายร้านอยู่
หลายร้านนะครับเนี่ยครับ เช่นร้านไหนบ้างครับ
เขตอำเภอนายงก็มีร้านเพื่อนเกษตร
ร้านเพื่อนเกษตรนะฮะ
แล้วก็อำเภอนายงมีบ้านนาเกน
บ้านนาเกตนะเนี่ย
บ้านนาเกน
ร้าน
ร้านบุญชู
บุญชูการเกษตรไปซื้อที่นั่นได้เลย
การเกษตร แล้วก็อำเภอน้ำโสม
น้ำโสมนี้ตรงนี้เลยก็มีร้าน PS การเกษตรตรงนี้เลย
ร้านพีเอเลย แล้วก็ มีร้าน
บ้านน้ำโสม
บ้านน้ำโสมมีร้านกรกฎ
นะฮะ ร้านกรกฎใช่ไหมฮะ
ร้านบ้านหยวก
บ้านหยวกอีก
ร้าน
ลานมันตอเจริญ
มันต่อเจริญ แล้วก็บ้านน้ำปู
บ้านน้ำปู
บ้านน้ำปู
บ้านน้ำปูนะฮะบ้านน้ำปู
น้ำปูรับเบอร์
รับเบอร์อ๋อบ้านน้ำปูรับเบอร์การเกษตร
ครับ
อ๋อ โอ้หลายร้านเลยนะคุณผู้ชมฮะนี่คือพี่น้องเกษตรกรใกล้ตรงไหนไปหาซื้อได้ที่นั่นเลยหรือถ้าหากว่ามีโอกาสผ่านมาที่น้ำโสมนะเฮียเนาะ
ครับ
นะฮะก็มาซื้อได้ที่ร้าน PS การเกษตรตรงนี้แหละคุณผู้ชมฮะเฮียครับฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมครับที่รับชมรายการของเราอยู่โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ในการร้านค้าเองด้วยกันนะฮะ อยากจะฝากอะไรถึงบ้างครับ
ก็ มัน